เคยไหมคะ ที่รู้สึกว่าทำไมเวลาคนรักของเราเพิกเฉยใส่นิดหน่อย เราถึงเจ็บปวดมากเหลือเกิน หรือเวลาโดนใครวิจารณ์ เราถึงเสียใจมาก หรือบางทีทำไมเราถึงไม่กล้าเข้าหาใครสักคน กลัวว่าจะโดนทิ้ง กลัวว่าจะไม่มีใครรัก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิตามินใจ รายการที่เอาเรื่องจิตวิทยามาเล่าให้ฟังแบบง่ายๆ สบายๆ กับมายค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชายครับ
วันนี้มายจะพาทุกคนไปรู้จักกับเด็กน้อยที่อยู่ในตัวเรา ว่าเจ้าตัวเล็กๆ คนนี้มีอิทธิพลต่อชีวิตเราแค่ไหน แล้วเราจะเยียวยาใจเราเองได้ยังไง พี่ชัยช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่า บาดแผลในวัยเด็กหรือ childhood trauma มันคืออะไรเหรอคะ
อืม พอได้ยินคำว่า trauma หลายคนอาจจะนึกว่าต้องมาจากเรื่องราวที่ใหญ่โตมากๆ แต่จริงๆ มันไม่เสมอไปครับ trauma ในวัยเด็ก มันอาจจะเป็นแค่การที่เราเรียกร้องความสนใจจากพ่อแม่ แต่พ่อแม่ไม่ตอบสนอง หรือตอบสนองแบบไม่สม่ำเสมอ อย่างเช่น บางวันกอดเรา บางวันไม่สน แบบนี้เด็กจะรู้สึกสับสนครับ
อืม นึกออกเลยค่ะ อย่างสมัยเด็กๆ แม่มายจะอารมณ์ดีในวันที่ไม่เครียดงาน แต่ถ้าวันไหนงานยุ่งมากๆ เวลามายไปกอด แม่จะบอกว่าไปเล่นก่อนแม่งานยุ่ง แบบเนี้ยค่ะ
นั่นล่ะครับสำหรับเด็กสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นจะกลายเป็นคู่มือความสัมพันธ์ที่เขาจะใช้ไปตลอดชีวิตครับ จอห์นโบบี้ นักจิตวิทยาผู้คิดค้นทฤษฎี attachment เขาบอกว่า ความผูกพันในวัยเด็กเป็นเหมือนคู่มือความสัมพันธ์ที่เราจะใช้ไปตลอดชีวิตเลยนะครับ
คู่มือความสัมพันธ์ ฟังดูน่าสนใจค่ะ
ครับ เพราะเด็กๆ จะเข้าใจโลกผ่านความรู้สึกเป็นหลัก ยังไม่มีเหตุผลมาช่วยวิเคราะห์ เพราะฉะนั้นถ้าโดนปฏิเสธหรือเพิกเฉย เด็กจะคิดว่าเพราะตัวเองไม่ดีพอครับ
แล้วนี่มันส่งผลกระทบอะไรบ้างคะตอนโตขึ้นมา
เยอะมากครับ อย่างเช่น ปัญหาการแสดงออกทางอารมณ์ บางคนจะไม่กล้าแสดงความรู้สึกจริง ๆ ออกมา หรือไม่สามารถไว้วางใจคนอื่นได้ ทำให้เกิดความขัดแย้งในความสัมพันธ์ครับ
หรือรู้สึกผิดในตัวเองใช่ไหมคะ มายเคยมีอาการแบบนี้เลยค่ะ รู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีคุณค่า แบบหาสาเหตุไม่ได้อะค่ะ
ใช่ครับ นั่นคือ self esteem ต่ำครับ ซึ่งเป็นอาการหนึ่งของ childhood trauma และที่น่ากลัวคือ ผลกระทบเหล่านี้ส่งผลต่ออารมณ์ ความสัมพันธ์ และพฤติกรรมในปัจจุบันของเรา โดยที่เราอาจไม่รู้ตัวเลยครับ เช่น ขี้วิตกกังวล ซึมเศร้า หรือแม้แต่โรคหลายบุคลิก พี ที เอส ดี ในกรณีที่รุนแรง
งั้นเรามาลงลึกกับเรื่อง attachment theory ที่พี่ชัยเอ่ยถึงเมื่อสักครู่กันหน่อยดีกว่าค่ะ มันมีกี่แบบกันคะ
ทฤษฎีความผูกพันมี สี่ แบบหลักๆ ครับ แบบแรก secure attachment หรือความผูกพันแบบมั่นคงครับ เกิดจากการที่เด็กได้รับการตอบสนองอย่างสม่ำเสมอ ทำให้โตมาเป็นคนมั่นคงในความสัมพันธ์ สอง anxious ambivalent หรือหวาดระแวงสับสน เกิดจากการที่เด็กไม่ได้รับการตอบสนองเมื่อเรียกร้องความสนใจ ทำให้โตมาเป็นคนที่อยากมีความรัก แต่หวาดระแวงตลอดเวลาครับ สาม. Avoidance หรือหลีกหนี เกิดจากการต้องพึ่งพาตัวเองมาตลอด ทำให้ชินกับการอยู่คนเดียว กลัวการใกล้ชิดครับ สุดท้าย disorganize หรือไม่เป็นระเบียบ เป็นแบบที่รุนแรงที่สุดครับ เกิดจากการเจอเรื่องแย่ๆ แบบคาดเดาไม่ได้ครับ
แล้วถ้าเราอยู่ในกลุ่มที่ไม่ใช่ secure เราจะเปลี่ยนแปลงได้ไหมคะ
ได้ครับ ปมวัยเด็กไม่ต้องติดตัวเราไปตลอดชีวิต การเยียวยา Inner Child เป็นกระบวนการที่สามารถช่วยปรับเปลี่ยนได้ครับ
Inner Child มันคืออะไรกันแน่คะ
Inner Child ก็คือเด็กคนนั้นที่อยู่ในตัวเรา เป็นตัวแทนของประสบการณ์ในวัยเด็ก โดยเฉพาะประสบการณ์ที่เจ็บปวด ความกลัว หรือความเปราะบางทางจิตใจ ที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาครับ เด็กคนนั้นพร้อมจะออกมาเรียกร้องความสนใจ ทุกครั้งที่จิตใจในปัจจุบันของเราโดนกระทบจากเหตุการณ์ที่คุ้นชิน เหมือนที่เคยเจอในอดีตครับ
นี่เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมบางครั้งเราถึง react มากเกินไปกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เช่น ถ้าใครโดนเพิกเฉยมาตั้งแต่เด็ก เวลาโตขึ้นมา แค่คนรักไม่ตอบไลน์เราทันที เราอาจจะ panic เกินกว่าเหตุ เพราะ inner child ของเราถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาครับ
แล้วการเยียวยา Inner Child เราจะต้องทำยังไงคะ
หลักการสำคัญที่สุดคือ การเข้าใจและยอมรับ เริ่มจากการสำรวจและทำความเข้าใจว่าทำไมเด็กคนนั้นถึงรู้สึกแบบนั้นกับความสัมพันธ์ก่อน ลองนึกย้อนความทรงจำหรือกลับไปค้นไดอารี่เก่าๆมาอ่านดูก็ได้ครับ เพื่อค้นหาต้นตอของบาดแผลในใจ แล้วรับฟังสิ่งที่จิตวิญญาณในวัยเด็กต้องการที่จะสื่อกับเราครับ
แล้วจะแยกแยะยังไงคะ ระหว่างการเข้าใจสาเหตุของปัญหากับการหาข้อแก้ตัวอะค่ะ
คำถามดีครับ การหาข้อแก้ตัวจะเป็นการโทษคนอื่น แล้วไม่รับผิดชอบชีวิตตัวเอง แต่การเข้าใจสาเหตุจะเป็นการรับผิดชอบตัวเอง แล้วหาทางแก้ไขครับ
แล้วหลังจากที่เราเข้าใจแล้วขั้นต่อไปคืออะไรคะ
ขั้นต่อไปคือ reparenting หรือการเลี้ยงดูตัวเองใหม่ คือการทำตัวเองให้เป็นผู้ใหญ่ที่เราต้องการในตอนนั้น และดูแลปกป้องตัวเอง หมั่นมอบความรักให้ตัวเอง หรือทำกิจกรรมที่ชอบหรืออยากทำในวัยเด็ก อย่างการไปสวนสนุก หรือซื้อของเล่นที่เคยอยากได้อ่าการเขียนบำบัดก็ช่วยได้ดี ขั้นต่อไปคือ reparenting การเลี้ยงดูตัวเองใหม่ คือการทำตัวเองให้เป็นผู้ใหญ่ในแบบที่เราต้องการในตอนเด็ก ดูแล ปกป้องตัวเอง หมั่นมอบความรักให้ตัวเอง หรือทำกิจกรรมที่ชอบที่อยากทำในวัยเด็ก อย่างการไปสวนสนุก หรือซื้อของเล่นที่เคยอยากได้เอ่อหรือการเขียนบำบัดก็ช่วยได้ดีครับ ให้เราเขียนระบายความรู้สึก สิบห้า นาทีต่อวัน หรือจะเขียนจดหมายถึงตัวเองในวัยเด็กด้วยก็ได้ ใช้ Inner Child Dialogue คือพูดคุยกับเด็กภายในตัวเอง ด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเสมอครับ
แต่ถ้าเราทำเองไม่ได้ล่ะคะ
ถ้าทำเองไม่ได้ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญครับ มีอีกหลายวิธีการบำบัดที่ผู้เชี่ยวชาญสามารถช่วยเราได้
หลังจากที่เราเยียวยา Inner Child แล้ว ชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
เปลี่ยนแปลงหลายอย่างครับ ในด้านความสัมพันธ์จะดีขึ้น เราจะไม่ไป react กับบาดแผลในอดีตอีกต่อไปครับ และจะมองตัวเองดีขึ้น รู้สึกรักและยอมรับตัวเองได้มากขึ้นครับ ความสัมพันธ์ในที่ทำงานสมดุลขึ้น รู้จักเรียนรู้ที่จะพูดคำว่าไม่ และตั้งขอบเขตในการทำงานที่ชัดเจนครับ จะมีความกล้าหาญมากขึ้น ไม่กลัวการล้มเหลว หรือการถูกตัดสิน และจะเป็นพ่อแม่ที่ดีขึ้น เพราะเราจะไม่อยากส่งต่อทรมาของเราให้ลูก และสามารถให้ความรักแบบไม่มีเงื่อนไขได้ครับ
หมายความว่าเราจะไม่ทำซ้ำรอยในสิ่งที่พ่อแม่เราทำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เราจะเป็นพ่อแม่ที่อยากจะทำในสิ่งที่เราเคยอยากได้รับตอนยังเป็นเด็ก นี่เป็นการทำลายวงจรของทรมานั่นเองครับ
แล้วในการเยียวยา Inner Child เนี่ย มีอุปสรรคหรือข้อผิดพลาดอะไรที่เจอบ่อยๆ มั้งไหมคะ
มีข้อผิดพลาดหลายอย่างเลยครับ ที่ต้องเจอบ่อยๆ ก็คือ การรีบร้อนเกินไป อยากจะหายเร็วๆ แต่ทุกการเยียวยามันต้องใช้เวลาทั้งนั้นครับ อันต่อไปคือการหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด การเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดในอดีตเป็นสิ่งจำเป็นครับ
ถ้าเทียบกับบาดแผลทางกายก็คือต้องทำความสะอาดก่อน แล้วมันก็ต้องแสบบ้างอะไรบ้าง แต่มันเป็นขั้นตอนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ต่อไปคือการคาดหวังให้คนอื่นเปลี่ยน อาจจะไปพูดกับพ่อแม่หรือคนใกล้ตัวว่าเราเจ็บเพราะอะไร ซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับ เพราะเราอยากให้เขารู้ว่าเราเจอกับอะไรมาบ้าง แต่การเยียวยาบาดแผลในวัยเด็กต้องเริ่มที่ตัวเราเองก่อนครับ การไปพยายามเปลี่ยนคนอื่น บางทีมันอาจทำให้เรายิ่งเหนื่อย โดยเฉพาะเวลาจะพูดเรื่องแบบนี้กับครอบครัว เราต้องมองหาจังหวะที่เหมาะสม และดูว่าพวกเขาพร้อมฟังแค่ไหนด้วยนะครับ และสุดท้ายคือ เอาความรู้ทางจิตวิทยาแบบครึ่งๆ ไปวิเคราะห์คนอื่นต่อ อาจสร้างตราบาป หรือก่อให้เกิดผลเสียร้ายแรงอื่น ๆ ต่อคนนั้น และสังคมโดยรวมได้เลยนะครับ
อืม ต้องระวังจริง ๆ ด้วยค่ะ เอ่อ พี่ชัยคะ มาอยากถามเรื่องที่อาจจะอ่อนไหวหน่อยนะคะ เรื่องการมองพ่อแม่ ถ้าเรารับรู้ว่าทรมาของเราเป็นผลมาจากพ่อแม่ เราจะจัดการกับความรู้สึกนี้ยังไงดีคะ
นี่เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ การทำความเข้าใจสาเหตุเบื้องหลังพฤติกรรมของพ่อแม่ อาจช่วยให้เราตระหนักขึ้นมาได้ว่า สิ่งที่พวกท่านทำอาจไม่ใช่เพราะโกรธหรือเกลียดเรา แต่เป็นเพราะสิ่งที่พวกท่านเผชิญอยู่ณตอนนั้น
อ๋อ คือเหมือนกับว่าพ่อแม่เราก็มีทรมาของเขาเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ หลายครั้งพ่อแม่เราก็เป็นเหยื่อของการเลี้ยงดูที่ไม่เหมาะสมเหมือนกัน แต่สิ่งสำคัญคือการเข้าใจไม่ได้หมายความว่าเรายอมรับพฤติกรรมที่ผิดนะครับ การเข้าใจจะทำให้จิตใจเป็นอิสระมากขึ้น แต่เราไม่จำเป็นต้องยอมรับหรือให้อภัยถ้าเรายังไม่พร้อมนะครับ
แล้วเรื่องเวลาล่ะคะ การเยียวยาใช้เวลานานไหมคะ
การเยียวยาบาดแผลในใจต้องใช้เวลาและความอดทนครับ ไม่มีใครหายได้ในวันเดียว อย่าพยายามฝืนหรือกดดันตัวเองมากเกินไปนะครับ
อ่า แล้วเราจะรักษาสภาพจิตใจที่ดีไว้ยังไงคะ
การดูแลตัวเองระยะยาวเป็นเรื่องสำคัญ เหมือนการออกกำลังกาย ถ้าหยุดก็จะกลับไปเหมือนเดิมครับ วิธีดูแลตัวเองอย่างแรกคือ การฝึก mindfulness หรือการมีสติ เช็คอารมณ์ตัวเองเป็นประจำว่าตอนนี้เป็นยังไง
มายมีเทคนิคง่ายๆที่ทำทุกเช้าค่ะ คือถามตัวเองว่า วันนี้เด็กในใจมายต้องการอะไร
เยี่ยมเลยครับ นั่นแหละคือการเช็คกับ Inner Child ของตัวเอง แล้วตอบสนองความต้องการนั้นให้ตรงครับ
แล้วยังมีวิธีอื่นอีกไหมคะ
การสร้างกิจวัตรที่ดูแลตัวเองครับ เช่น อาบน้ำอย่างมีสติ กินข้าวอย่างมีสติ หรือแม้แต่การหายใจลึกๆ ห้า ครั้งก่อนนอนก็ได้ครับ
อ๋อ การใส่ใจกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ และสิ่งสำคัญคือการมี support system ที่ดี มีคนที่คอยเข้าใจและสนับสนุนเราเสมอครับ และอย่าลืมขวนขวายหาสิ่งใหม่ๆ มาเรียนรู้ตลอดเวลาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะการอ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ เข้าเวิร์กช็อป เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจในตัวเองครับ
แล้วเรื่องการออกกำลังกายล่ะคะ มายรู้สึกว่าช่วยได้มากๆเลยค่ะ
อืม ใช่เลยครับ การออกกำลังกายช่วยปลดปล่อยเอนดอร์ฟิน ลดฮอร์โมนความเครียด และยังช่วยให้ร่างกายปลดปล่อย trauma ที่สะสมไว้ได้ครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือ การยอมรับว่าอดีตมีผลต่อปัจจุบัน แต่เราไม่ต้องเป็นเหยื่อของอดีตไปตลอดชีวิต เราสามารถเยียวยาและเปลี่ยนแปลงมันได้ครับ
ค่ะ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ไม่ต้องรีบร้อน ใส่ใจตัวเอง เข้าใจอารมณ์ตัวเอง และให้ความรักกับตัวเองเหมือนที่เราอยากได้รับตอนเป็นเด็กนะคะ ขอบคุณพี่ชัยมากๆสำหรับความรู้ดีๆ ในวันนี้ และเพื่อนๆ คะ อย่าลืมไปดูแลเด็กน้อยในใจเรากันด้วยนะคะ
ดูแลตัวเองด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ถ้าชอบเนื้อหารู้สึกว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจ และกดแชร์ช่องวิตามินใจให้เพื่อนๆด้วยนะคะ